ก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับวันนี้ผม Kawaii Friend นะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Muse Dash นะครับน่าชื่อเกมน่าจะชื่อนี้ ยังไม่เคยถูกสัก part โอเค มา part นี้ก็มาต่อกันเลยนะครับ ก็เราเล่นมาถึงนี่แล้ว ก็เล่นไม่ได้ไกลหรอกไม่ค่อยได้เล่นนะไปเล่นแต่ เกมอื่นนะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปด้วยมา
Music. Ready, go!
วันนี้ก็เลยจะมาลงคลิปนะ คลิปนี้ก็ได้ แมวแล้วนะอุ้ยโอ้โห เอ๊ะ หรือว่าได้แมวตั้งแต่ EP ที่แล้วก็ไม่รู้นะ แมวที่อยู่ด้านบนข้างๆผมนะ อุ้ยที่อยู่ข้างๆตัวเราเอ้ยที่อยู่ข้างบนตัวละครผม โอเคมาตั้งใจเล่นดีกว่าอุ้ยน่ะ พูดเยอะแล้วมัน พลาดนะ พลาดเลย เอ้าโดน เฮ้ย ได้คะแนนต่ำเลย
もう着替えてもいい。
โอเคแต่ก็ยังได้ A นะ ไม่รู้ level up ยัง โอเค level up แล้ว เพลงมาจากที่หน้าปกอย่างเท่เลย มา
Music. Ready, go!
Go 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 อ๋อตีหมวก เฮ้ เฮ้เฮ้ เจอ เอ้า ไปกดก่อนเลย เพลงนี้เป็นเพลงที่ดี เสียงเพลงมันไพเราะจริงๆ อ๋อ อ้าวกดผิด เอ้า กดผิดแล้ว เออ แยกล่าง เพลงมันช่างไพเราะ อ้าว เคลิ้มตามเพลง โดนเพลงมันหลอกแล้ว เพลงจบแล้ว
クリスマスプレゼント、無事届けたぜ。
คริสต์มาสซิลิเป็นตัวอะไรสักอย่าง ได้ระดับ S นะ อะไรวะอัพด้วย เป็นเลเวล18แต่เพลงใหม่
New song.
เพลงใหม่น่าสนใจนะนี่ ลองเล่นดูหน่อยแล้วกัน
Music. Ready, go!
เป็นเพลงที่ฟังแล้วดูคาวาอิมาก เฮ้ยโอ้ยเกือบพลาดแล้ว อ้าวกดพลาด ตึงตึงตึง100 คอมโบแล้ว ได้ favor แล้ว อุ้ยกดผิด ปัง หนึ่งสองสามหนึ่ง อยากรู้ถ้าสมมติพวกเราไม่ต่อยตรงรูปตัวเพลงมันจะเก็บได้ไหมไอ้เก็บได้ จะต่อยทำไมอ้าว ลืมกดค้างตาไทย จบเลยไม่นะ อ้าวยังมีตัวอยู่
クリスマスプレゼント、無事届けたぜ。
ว้าวได้ระดับ S
Level up!
โอ้ เดี๋ยวอัพ
New song!
โอเค เพลงนี้ดูน่าสนใจดี มาเล่นก่อนแล้วกัน
Music. Ready, go!
โอเค เพลงนี้น่าจะไม่นานมาก คลิกรอคลิกรอ นี่ เสียง เฮ้ยกดผิด ลืมเก็บ กดผิด กดผิดไว้ยัง เอ้ยโอ้โหกดไม่ทัน นี่ กดพร้อมกันไม่ติด
もう着替えてもいいだろう。
ได้ระดับ S
Level up!
Level up level up ทุกเพลงเลย เล่นเพลงไหนเสร็จ level up นี่หน้าปกน่ารักมาก
New character.
อ้าวได้ตัวใหม่ด้วย เดี๋ยวให้ดูก่อนได้ตัวใหม่อีกไหม ตอนนี้ตัวเก่า โอเคเลือกใช้ตัวนี้เลย
そう、私の演奏を聴きたいの？
นี่ แล้วตัวอื่นล่ะ ใช้ไม่ได้ โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบกดไลค์กด sub ด้วยแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆคนดูนะแล้วก็ บ๊ายบาย บ๊ายบาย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 .